สาม สาเหตุที่ทำให้คุณแก่เร็ว วันนี้ครูไก่โต้งมี สาม สาเหตุที่ทำให้คุณแก่เร็วมาฝาก คุณเป็นคนหนึ่งใช่ไหมที่ไม่ออกกำลังกาย นั่นแหละเป็นหนึ่งสาเหตุที่ทำให้คุณแก่เร็ว มีหลายคนถามครูไก่โต้งว่าการที่เราไม่ชอบออกกำลังกาย มันทำให้เราแก่ลงได้ด้วยหรือครับครู ได้ครับผม เพราะการที่คุณออกกำลังกายมันจะไปกระตุ้นการทำงานของเซลล์ในร่างกายของคุณ และที่สำคัญคือมันไปกระตุ้นการทำงานของโกรทฮอร์โมนในร่างกายของคุณ ช่วยให้คุณแก่ช้าลง แต่ถ้าวันนี้คุณเป็นคนหนึ่งที่ไม่ชอบออกกำลังกาย การทำงานของเซลล์และโกรทฮอร์โมนในร่างกายของคุณมันจะไม่ดี จึงทำให้คุณแก่ได้ง่าย สอง คือคุณได้รับสารอาหารไม่เพียงพอ เช่นโปรตีน วิตามิน และเกลือแร่ ซึ่งเป็นสารที่จะช่วยในการซ่อมแซมร่างกายของคุณ แต่ถ้าวันนี้คุณได้รับไม่เพียงพอในแต่ละวัน มันจะทำให้ร่างกายของคุณซ่อมแซมได้ไม่ดีและทำให้คุณแก่เร็ว สาม คือเวลาคุณออกแดดแล้วคุณไม่ชอบใช้ครีมกันแดด ทำให้เซลล์และผิวของคุณถูกทำลายจากแสงแดดโดยตรง จึงทำให้คุณแก่ง่าย เป็นริ้วรอยได้ง่าย ถ้าวันนี้คุณเป็นคนหนึ่งที่ไม่อยากแก่เร็ว หนึ่ง คือคุณต้องออกกำลังกายให้สม่ำเสมอให้ได้อย่างน้อยสัปดาห์หนึ่ง สามถึงห้า วัน หรือ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย นาทีต่อสัปดาห์ สอง คือให้คุณทานโปรตีน วิตามินซี และเกลือแร่ให้เพียงพอต่อความต้องการของร่างกาย ซึ่งร่างกายต้องการโปรตีนวันละ ห้าสิบ กรัม วิตามินซีวันละ ห้าร้อยถึงสองพัน มิลลิกรัม ให้คุณทานให้เพียงพอ จะทำให้ร่างกายของคุณซ่อมแซมตัวเองได้ดีขึ้น ส่วน สาม คือเวลาคุณออกแสงแดดให้คุณใช้ครีมกันแดดที่มี เอส พี เอฟ ตั้งแต่ ห้าสิบถึงหกสิบ ทาก่อนที่จะออกไปข้างนอกหรือไปเจอแสงแดด เพื่อป้องกันการทำลายเซลล์ผิวของคุณ จะทำให้คุณแก่ช้าลง หรือทำให้คุณดูเด็กอยู่เสมอ ดังนั้นวันนี้ถ้าคุณไม่อยากแก่เร็ว ให้ทำตามที่ครูไก่โต้งแนะนำ และคุณจะมีหน้าตาเด็กเหมือนครูไก่โต้งที่อายุจะขึ้นเลขห้าอยู่แล้ว ยังหน้าตาเด็กอยู่ ไปทำกันดูนะครับ รักทุกคนนะครับผม